วัตถุดิบที่เราใช้ทำการทำข้าวโพดสามรสนะครับหนึ่งนะครับข้าวโพดครับ สองครับน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยครับ สามครับน้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วยครับสี่ครับน้ำตาลหนึ่งถ้วยครับและสุดท้ายครับเอ่อเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับอันนี้คือทั้งหมดนี้คือตวงด้วยถ้วยตวงนะครับ ที่ตวงช้อนโต๊ะนะครับ งั้นเราจะเริ่มทำนะครับเริ่มแรกนะครับเอา น้ำใส่ลงไปในหม้อครับ กดเปิดเตาครับ จากนั้นก็รอจนน้ำเปล่าเดือดครับ พอน้ำเปล่าเริ่มเดือดนะครับก็เติมน้ำตาลทรายไปครับ จากนั้นก็ใช้ทัพพีคนให้น้ำตาลกับน้ำเข้ากันนะครับและหลังจากที่เราใช้ทัพพี คนน้ำตาลจนเข้ากับน้ำนะครับแล้วก็เติมเกลือไปนะครับ
เอ๋มา โอเค
หลังจากที่เราละลายแล้วนะครับแล้วก็ปิดไฟครับ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เราก็จะมาเตรียมข้าวโพดนะครับแล้วก็จะฝานข้าวโพดออกจากฝักนะครับ หลังจากที่เราหั่นข้าวโพดแล้วใส่โหลเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับและเราก็รอจนน้ำดองของเราเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำดองนะครับที่พักจนเย็นแล้ว ตักใส่โหลนะครับจนท่วมข้าวโพดนะครับ หลังจากที่เราตักได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะปิดฝานะครับพักไว้ห้าวันจากนั้นก็กินได้นะครับ หลังจากผ่านไปห้าวันนะครับนี่คือที่เราดองไว้นะครับแล้วผมก็ได้ทำการดองฟักทองเพิ่มด้วยนะครับ ใช้วิธีการเหมือนกันนะครับเพียงแต่เพิ่มพริกหัวเทียมเข้าไปนะครับเพื่อให้มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นนะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็จะมาลองชิมกันนะครับเออเราสามารถกินคู่กับข้าวผัดไข่เจียวข้าวขาหมูหรือว่าจะเป็นไก่ทอดหรือหมูย่างก็ได้นะครับ งั้นเราก็จะมาชิมข้าวโพดกันนะครับ เปิดฟักทองนะครับเพื่อที่จะมาชิมนะครับ งั้นเราก็จะมาเริ่มชิมกันนะครับ เริ่มด้วยข้าวโพดนะครับ ก็จะมีรสชาติเอ่อ หวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะครับ อันนี้ก็จะมีรสชาติแตกต่างจากข้าวโพดเล็กน้อยนะเพราะว่า ใส่กระเทียมกับใส่พริกเข้าไปนะครับ ก็จะมีรสชาติ หวานเค็มเผ็ดเปรี้ยว นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ ที่ทำให้เราสามารถถนอมอาหารได้นานขึ้นนะครับ ด้วยวิธีการดองนะครับ ถ้าเราเปิดอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ไม่งั้นเราก็จะเสียนะครับ ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นเราสามารถเก็บได้เป็นปีนะครับโดยที่ไม่เสียครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม